สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดเป็นกำลังใจให้คุณยายหน่อยนะคะ วันนี้คุณยายจะพาเซียนเคี่ยนเนาะภาษาไทย เคี่ยนหน่อไม้ แต่ผู้ไทยว่าซอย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 หน่อไม้บ่แม่ อ่า เนาะอันนี้เป็นหน่อไม้เผานะคุณทุกทุกคนจะแกงค่ะมันจะหอมเราก็เลาะ เราเก็บไว้ได้นานนะ ที่จริงเก็บไว้นอกตู้เย็นก็ได้แต่อย่าเพิ่งปอกเปลือกเนาะ เอาลงเอาลงใส่นั้นสิแม่มันมันเจ็บนะตรงนั้นน่ะ ไม่ได้มันต้องเอาลงใส่นี้ เออ เออ ให้ให้ให้คุณยายได้ออกกำลังกายค่ะทุกคน ให้คุณยายได้ออกกำลังกาย มาออกกับกำลังกายกับคุณยายนะคะ มาเขี่ยนหน่อไม้ค่ะทุกคน หน่อไม้เผาของเราเองค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกท่านทุกคนค่ะ คุณยายแบบ เขี่ยนหน่อไม้คุณยายเขี่ยนหน่อไม้เนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุก love นะคะ ให้คุณยายออกกำลังกายค่ะไม่ใช่ใช้นะคะทุกคน อันนี้คือให้คุณยายออกกำลังกาย ยายบอกใส่ละ ไม่ใช่ไม่ใช่ใช้คุณยายอยากทำงานค่ะทุกคนอันนี้คือหน่อไม้เผาของของเรานะคะ หน่อไม้ถ้ามันมีเยอะเราเผาก็ได้มันจะหอมนะคะทุกคนเหมือนกับเขาทำซุปหน่อไม้ซุปหน่อไม้เขาจะเอาหน่อไม้เผาเนาะยายเนาะใช่ไหมไม่เผาก็ได้
เอา
เออเผาหน่อไม้เผาทำซุปหน่อไม้อร่อยนะคะทุกคน เนาะ ก็จะเผาเผา เผาทั้งเปลือกเนาะไม่ปอกนะคะเผาทั้งเปลือก เผาทั้งเปลือกแล้วก็บางคนเขาก็ไม่แกะเก็บไว้เลยก็อยู่ได้หลายเดือนเนาะอันนี้แกะแกะใส่ถุงไว้ค่ะ เห็นไหมคะ สีเหลืองเอาเข้า ยิ่งไม่ต้องใส่ตู้เย็นก็ได้ เอาใส่กุฏิอันนี้เอาใส่ตู้เย็นไว้ แม่ทำไมไม่เอาทำข้างล่างนะคะมันเหนื่อยนะทำข้างบน เดี๋ยวก็ปวดต้นแขน คุณยายอยากออกกำลังกายค่ะทุกคน อืม เอาแล้วเขาจะมาทำแบบนี้บางคนเขาก็ว่าเคี่ยนเคี่ยน คือว่าเอาอะไรแหลมๆบางคนเขาก็เอามาจิ้มฟันบางคนก็เอาส้อมค่ะ
นี่เขาเลยนะ
ไม่เอาแม่ไม่เอาตัดเลยตัดเลยตัดเลย
ไม่ได้แข่งกันเลยนะ
เออก็ทำเหรียญบาทก็ได้ทำไงแล้วเพราะเราจะแกงเราไม่ได้ซุปค่ะ วันนี้เราจะแกงหน่อไม้ค่ะหน่อไม้ตัวนี้อันนี้ต้องเอาไปอ่อมอีกนะคะอ่ามันก็จืดเริ่มจืดแล้วแหละ แต่มันจะมันจะกลิ่นหอมมากเลยค่ะกลิ่นหอมอร่อยนะคะทุกคน ซุปหน่อไม้เขาจะเผาหน่อไม้แบบนี้แหละเนาะถ้าซุปหน่อไม้ก็จะใส่ข้าวคั่วเหมือนกับก้อยนะคะก้อยหน่อไม้เนาะแต่อันนี้จะแกงค่ะแกงหน่อไม้เผามันจะหอมนะคะแต่ต้องไปอ่อมก่อน